และแม้ว่าจะเกิดเหตุลอบวางเพลิงแล้วก็วางระเบิดหลายจุดในพื้นที่ของจังหวัดยะลาอย่างที่เรารายงานไปเมื่อสักครู่นี้ สิบสองจุดด้วยกันนะคะแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังเชื่อมั่นในการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่มั่นใจบอกว่าจะไม่กระทบกับบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะไปติดตามเรื่องนี้นะคะกับคุณโซเฟียสาลามะผู้สื่อข่าว
ค่ะ
NBT รายงานมาจากบริเวณด่านท่าสาบค่ะ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ค่ะคือด่านความมั่นคงท่าสาบค่ะซึ่งเป็นจุดตรวจหลักค่ะที่มีการตรวจคุมเข้มยานพาหนะและบุคคลค่ะเข้าเมืองยะลาเมืองเศรษฐกิจค่ะหลังจากที่เมื่อคืนค่ะได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลาหลายจุดค่ะโดยวันนี้ค่ะทางด้านของรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสถานที่เกิดเหตุค่ะเพื่อรักษาความมั่นคงและสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาในช่วงของเดือนรอมฎอนนี้ค่ะ จากเหตุลอบวางเพลิงและวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดยะลาหลายจุดที่ผ่านมาจากการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาได้ให้ความเห็นว่ายังคงมั่นใจต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยทั้งในช่วงของการปฏิบัติศาสนกิจยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตลอดช่วงเดือนรอมฎอน
เมื่อคืนก็คือเออเหตุการณ์ก็ ก็เยอะอยู่นะครับเมื่อคืน แต่ว่า สถานการณ์ ค้าขายกับปัจจุบันนี้ก็คือ ก็ปกติอยู่ ก็ค่อนค่อนข้างมั่นใจว่าว่าเจ้าหน้าที่ดูแล สมมติว่าผมอยู่ยะลาฮะ มาช่วงตะเราะเวห์ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เขาบริการ ตลอดสายอยู่แล้วส่วนหน้ามัสยิดแล้วก็ สบายใจได้ ไม่มีผลกระทบแน่นอนครับผม ก็คืออยากเชิญชวนให้ ชาวบ้านก็คือ มั่นใจในการบริการของเจ้าหน้าที่ครับผมก็คือมีความปลอดภัยแน่นอนครับผมเพราะว่าในยะลายัง ทุกจุดก็คือ ยังยังแข็งแรงอยู่ ช่วงเย็นๆนะครับผมจะมีพ่อแม่พี่น้องของชาวยะลาก็คือ มามาขายของหวานขายอาหารก็คือหลากหลาย อยากให้ ชาวบ้านข้างเคียงก็คือมา มาเที่ยวได้มามามาชมมาชิมแล้วก็อาหารของยะลาได้ครับ
ในแง่ของความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนทางด้านของประธานหอการค้าจังหวัดยะลาค่ะก็มองว่าการเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นค่ะมีผลต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการและการลงทุนในพื้นที่และส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวในขณะเดียวกันค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางคณะกรรมการจะได้มีการพิจารณาถึงการเยียวยาผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ผมเชื่อมั่น ในภาครัฐนะครับไม่ว่าทหารไม่ว่าตำรวจและฝ่ายปกครองผมคิดว่าเขาดูแลเราอย่างดีแต่เกิดเหตุเนี่ยมันมีทั้งทางแจ้งทั้งทางมืด เขาก็ระหว่างมีการประชุมความมั่นคงว่าได้ดูแลอย่างดีในช่วงรอมฎอนแต่มันเกิดเหตุมาเราก็ต้องเห็นใจ ทางภาครัฐด้วยนะครับว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ภาครัฐก็พยายามป้องกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าอภิรักษ์เฟอร์นิเจอร์ก็ดีไม่ว่าสหพันธ์ค้าแก๊สก็ดีไม่ว่าเซเว่นก็ดีไม่ว่าพี่น้องประกอบธุรกิจอะไรก็ดีผมคิดว่าวันนี้เนี่ย รัฐก็กำลังพิจารณาเรื่องของการเยียวยาที่จะลงไปช่วยเหลือทุกท่านอยู่
ในมิติของผู้นำศาสนาโดยกลุ่มองค์กรศาสนาในพื้นที่กลุ่มภาคประชาสังคมและวิชาการแสดงให้เห็นถึงการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมและความจริงใจของรัฐบาลในการนำสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่
การที่เราจะนำความสุขความเจริญความก้าวหน้านั้นมันจะไม่เกิดขึ้นได้ นอกจากต้องมีการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันในเวทีในเวทีพูดคุยนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราจะสามารถปรับความเข้าใจ แต่ละฝ่ายนั้นได้ ในการที่เราจะสร้างความ สันติสุข ถ้าไม่ได้ผ่านการการพูดคุย แน่นอนอาจจะไม่เกิดขึ้น
จากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มาลงพื้นที่ด้วยตนเองโดยนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้กำชับเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเชื่อว่าผู้ก่อความไม่สงบจะหาโอกาสก่อเหตุซึ่งเบื้องต้นได้ประสานกับแม่ทัพภาคที่สี่และได้กำชับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าลงพื้นที่ตรวจเข้มในพื้นที่เกิดเหตุ และนี่คือบรรยากาศจากจังหวัดยะลาค่ะจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐค่ะก็ได้มีการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะเชื่อว่าจะไม่กระทบในห้วงของเดือนรอมฎอนของพี่น้องชาวไทยมุสลิมและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะพบเห็นสิ่งผิดปกติค่ะสามารถแจ้งสายด่วนได้ที่หนึ่งสามสี่หนึ่งค่ะและช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ